Hi สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฟ้าเอง นี่พี่ฟ้ากลับมาใน Roblox อีกแล้วนะทุกคน เราอยู่ใน map อะไรนะ อะไรนะ Steal Anime เออ นี่นะดูดูพี่ฟ้าเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ก็เลยมีตัวละครเยอะแยะนะ มีลูฟงลูฟี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่าพี่ฟ้าจะต้องรอปิดประตูบ้านก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะมีคนแอบย่องเข้ามากระจิกของเราไปนะคะ ทุกคนดูนี่อ่าใครที่เคยเล่นอันนี้มาแล้วเนี่ย แนะนำพี่ฟ้าได้นะ พี่ฟ้าก็เล่นมั่วซั่วของพี่ฟ้าไปเรื่อยนะ พี่ฟ้าชอบใครก็ซื้อคนนั้นนั่นแหละ <laughs> เอ่อทุกคนเนี่ยมาอวดกันได้นะว่า มีตัวละครอะไรบ้างนะ นี่พี่ฟ้าจะออกมาดูซะหน่อยเนี่ยว่าเพื่อนบ้านเขามีใครกันบ้างด้านหน้าของเรานะคะหนึ่งบ้าน ตรงนั้นนะคะคุณลีโอหนึ่งบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีบ้านนี้อีกค่ะ บ้านนี้อีกหนึ่งคุณเต่านะคะ คุณเต่าและนั่นคือบ้านของพี่ฟ้าเอกค่ะทุกคน นี่เป็นไง พี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าก็ไม่แพ้บ้านอื่นหรอกถึงพี่ฟ้าจะเล่นแบบว่าตามภาษากุกกิ๊กกิ๊กก๊อกกุ๊กไก่ของพี่ฟ้าไปเรื่อยก็ตามนะคะทุกคน นี่เราจะต้องมาเอาซื้อตัวนักเตะด้านนี้นะคะ ซื้อตัวนักเตะนะคะทุกคนอ่ามีมากมายหลายตัวละครอาจจะซื้ออ้าวเอ้ยเดี๋ยวกดซื้อไม่ทันนะเขาเดินเร็วจังเลยนี่ขอซื้อน้องทรังนะคะ น้องทรังขอซื้อหน่อยอ้าวไม่อ้าวทำไมกดไม่ได้ทรังรออู้โอ้โอ้ใครเนี่ยใครเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้วโอ้โหไม่ไม่เปิดโอกาสให้พี่ฟ้าได้สวนคืนเลยนะคะ คุณโกโจท่านนั้นนะคะ คุณโกโจ เดี๋ยวเจอเอาล่ะเอาล่ะพี่ฟ้าปิดบ้านแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะต้องออกมาซื้อตัวนักเตะเพิ่มตัวหนึ่งตัวแล้วนะคะ ทุกคน คือเราต้องเติมบ้านให้เต็มนะ เราจะได้ได้ตังค์เยอะๆนี่เหมือนเราเปิดบ้านเช่าอยู่นะทุกคนอ่ะขออนุญาต ขออนุญาตเก็บเงินค่าเช่าค่ะ คุณลูฟี่ นี่เรียบร้อย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ ใครอยากอยู่บ้านพี่ฟ้าเนี่ยมาได้นะคะ วันละห้าร้อย <laughs> พี่ฟ้ายินดีต้อนรับนะคะ แต่ถ้า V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  I P เนี่ยพี่ฟ้าคิดวันละพัน <laughs> แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องคอยปิดบ้านให้ดีนะทุกคน ไม่งั้นเราจะอาจจะโดนใครจิกตัวละครของเราไปได้นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนปิดบ้านนั้นบ้านนั้นทำไมบ้านนั้นเปิดอยู่ โอ้ดูตัวละครตัวละครเขาเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> ลิ้นพันเลย ตัวละครเขามีแสงออกมาเลยนะทำยังไงถึงจะทำอย่างนั้นได้บ้างอะใครรู้บอกพี่ฟ้าทีเพราะพี่ฟ้าเพิ่งเล่นได้วันเดียวสองวันเนี้ยเออก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรชาวบ้านเขาเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือเปิดบ้านไว้อันตรายนะคะ เมื่อกี้เกือบจะเข้าไปแล้วนะ แต่พอดีพี่ฟ้าเป็นคนดีไงทุกคนเป็นคนดี เพราะวันนี้พี่ฟ้ามาเล่นเกม Steal Anime ในในรูปแบบของคนดีนั่นเอง เรามาดูกันว่าถ้าเราเล่นแบบเนี้ยจะเล่นรอดไหม เออ เพราะว่าจริงๆเกมเนี้ยมันคือการ steal ใช่ปะล่ะ แต่พี่ฟ้าแบบรับบทคนดีไง คนดีของสังคม ดีปะดีไม่ดีไม่รู้ แต่พี่ฟ้าลองเล่นดู และเนี่ยก็คือเอ่อผู้เข้าพักในบ้านของพี่ฟ้ามีน้องเดกุหนึ่งท่านตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวละครเต็มต้องขออนุญาต แจ้งย้ายนะคะน้องเดกุคนที่หนึ่งนะคะเหลือน้องเดกุคนที่สองไว้นั่นเอง แล้วก็ต้องเอาใครออกอีกสักคนไหมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวซื้อตัวละครใหม่ไม่ได้นี่ไงนี่ไงขออนุญาตนะคะแจ้งย้ายแจ้งย้าย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วหนึ่ง โอเค อุ้ยบ้านนั้นเปิดอีกแล้วว่าทำไมเขาล่อตาล่อใจเราขนาดไม่ได้ ไม่ได้เราเป็นคนดีท่องไว้เราเป็นคนดีอ่ะขออนุญาตซื้อป่าโทจิหนึ่งป่าโทจิอ่ะเข้าบ้านไหมจ๊ะพี่จ๊ะโอ๊ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าขวางเอ้ยเธออย่าขวางบอกแล้วบอกแล้วฉันเตือนเธอแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้ว นี่เอาเอาเอาไม่ทำไมซื้อไม่ได้โอ้เกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยด้วยอุ้ยบ้านเปิดรีบกลับมาปิดก่อน ปิดปิดเลยปิดดีเรียบร้อย ใครก็ทำไรฉันไม่ได้จ้าจังหวะนี้ โอ้ดูกวักมือเรียกเฮ้ยนายมานี่หน่อยเฮ้ยนายเฮ้ยน้องน้องน้อง ได้ยินพี่ไหมน้อง <laughs> อุ้ยนี่โซโรโอ้ซื้อโซโลได้ปะทำไมซื้อโซโลไม่ได้อ่ะโซโลหายไปแล้ว อ่ะซื้อคนนี้ซื้อคนนี้ขอนักเตะตัวจริงนี่สุดยอดนักเตะตัวจริง นี่นะคุณ คุณผู้เข้าอาศัยเอานี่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 คนใหม่มาแล้วทุกคนอ่ะทุกคนต้อนรับเก็บตังค์พร้อมเก็บตังค่าเช่าพร้อมเก็บตังค่าเช่าพร้อมต้อนรับลูกค้าคนใหม่ อุ้ยบ้านหลังนั้นเออเออเกือบแล้วเกือบแล้วเห็นเขาชอบเปิดบ้านต้อนรับคนเหลือเกินนะเอาน้องเดกุเรียนเชิญบ้านของดิฉันได้เลยค่ะ เรียนเชิญนะคะเอ้ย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 โถโถคนนั้นเขามาอีกแล้วว่ะเธอคนนั้นเขาแอบมาหน้าบ้านอย่านะ อย่าให้ฉันรู้ว่าเธอ จะมา steal ของฉันไปฉันไม่ยอมหรอกนะนี่มาเลยไหนๆก็ ไหนๆก็นะมายันหน้าบ้านแล้วพี่ฟ้าจะเปิดบ้านต้อนรับเขาเองเอายังมายังไม่ยอมมาพี่ฟ้าแอบก่อนนะเดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าใครเนี่ยจะมานั่นมาแล้ว มาแล้วเจอเจอเลยนี่แน่ เออเอาสิเอาสิโอ้ โอ๊ย ไม่ได้หรอกนะนี่มัน นี่มันฉากในละครจะชัด ฉันจะไม่ยอมยกเขาคนนั้นให้เธอหรอกนะ ฮึปิดบ้านเลย ปิดบ้านเลย ไม่ใครเข้าแล้วค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเรียนเชิญเองถ้าอยากให้ใครเข้า โอ๊ยนี่เราต้องมาสู้กันซะหน่อยโอ้โหคอหักเลยนะเมื่อกี้ นี่แน่ นี่แน่ คอหักเลยนะทุกคนเออแต่ว่าในชีวิตจริงกรุณาอย่ามีเรื่องกับคนอื่นแบบนี้นะคะ <laughs> ขึ้นคำเตือนได้ต้องขึ้นคำเตือนด้วยไหม เลก็โอ้ยบ้านเต็มหรออุ้ยจริงด้วยบ้านเต็มเนี่ยซื้อยังมีไลท์ไม่ได้อะเมื่อกี้โสเศร้าเลย จะต้องอยากจะต้องขายคนหรือเปล่าเนี่ยต้องต้องย้าย ต้องสั่งย้ายนะผู้เข้าอาศัยนี่เปิดบ้านรอจะมีใครมาป่ะไม่มีปิด <laughs> อุตส่าห์เปิดบ้านต้อนรับนี่ตอนเนี้ย ก็คือมีตัวละครอยู่เต็มเลยนะคะตอนนี้ที่พักของพี่ฟ้าเต็มแล้วนะคะปิดลับมีทั้งน้องทรางมีเดกูมีอิจิโกะนี่เดกูมีสองคนขออนุญาตขายออกหนึ่งท่านเผื่อว่าจะได้ท่านใหม่มาที่เป็น วี วี ไอ พี นะคะ <coughs> นี่ เลิศปะอุ้ยนี่มีฟรีเซอร์มาใหม่นะทุกคนนี่แล้วพี่ฟ้าก็ทำให้อิจิโกะเรืองแสงได้แล้วเก่งปะเก่งมากให้ให้คะแนนพี่ฟ้าด้วยใต้คอมเมนต์พิมพ์เลยให้กี่คะแนน <laughs> เอ่อบ้านบ้านของพี่ฟ้าตอนเนี้ยโอเคถือว่าเพียงพอแล้วก็อุ้ยนั่นบ้านหลังนั้นเปิด เออก็ไม่อยากจะไม่เป็นคนดีแบบแบบก็ไม่อยากจะเป็นคนไม่ดีแต่ว่าเกมนี้คือ steal ใช่ปะ แล้วซะหน่อยไหมซะหน่อยเดี๋ยวสินจะแตกเอาวะอุ้ยเนี่ยคนเนี้ยโอ้โหสามร้อยเก้าสิบเค เลยนะทุกคนเอ่ออุ้ยหรือจะเอาคนนี้ดีอะอิชิดะใช่ปะเนี่ย อ่ะเอ้ยทำไมกดไม่ได้อะอ๋อบ้านเต็ม ใช่ไหมบ้านพี่ฟ้าเต็มแล้วกดไม่ได้อะเอาใหม่เอาใหม่ไหนลองใหม่ดิฮึบเอ้ยจริงด้วยบ้านเต็มกดไม่ได้ โอ้โถ เนี่ยเวลาจะทำอะไรไม่ดีอะนะทุกคนมันมักจะมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นเรามาเป็นคนดีกันเถอะค่ะด้วยการอ่าย้ายย้ายนักเตะออก <laughs> อุ้ยบ้านเปิดปิดก่อนอ่ะอ่ะอุ้ยนั่นมีคนเอาเอาตัวนั้นไปแล้วว่ะ โอ้ my god ไม่อยู่ซะแล้วใครนะที่เป็นคนเอาไป ใครกัน ไหนอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชุดขาวมาชุดขาวมารีบหนีก่อนไหนเข้ามาดูหน่อยดิ เอ่ออันนี้อันอันนี้นามีใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เพราะว่าอ้าแย่แล้วโดนขังเกือบแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เพราะฉะนั้นพี่ฟ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะว่าการเป็นคนไม่ดีเป็นยังไงแต่พี่ฟ้าเข้าใจนะว่าเกมนี้คือการ steal อ่ะเข้าใจจริงๆเออแต่ว่านะในชีวิตจริงอะนะคะ อย่าทำเลยนะทุกคน นะเป็นคนดีปะแม่ชี <laughs> เออตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทยอยออกกันไปหลายคนแล้วโอ้ยเอ้ยใครใคร เกิดอะไรขึ้นคะ ดิฉันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าขอซื้อนี่ค่ะกิโยหนึ่งท่านนะเติมเต็มบ้านพักของเราให้สุขสันต์นะคะเดียนเชิญคุณกิยู และคุณโซโรค่ะเยี่ยมยอดมากก็สนุกดีนะทุกคนได้เอ่อซื้อตัว ละครที่พี่ฟ้าชอบหลายๆตัวเลยนะเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวดูพี่ฟ้าชอบทุกคนเลยดูถึงฟรีเซอร์จะดูเหมือนจิ้งจกแต่พี่ฟ้าก็ชอบฟรีเซอร์นะเออ นี่อ่ะ ขออีกสักคนบิ๊กโบบิ๊กโบ เอาล่ะทุกคน คือก็สนุกดีเกมนี้ ใครมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือข้อมูลได้ใต้คอมเมนต์พี่ฟ้าเนี่ยจะยินดีมากเลยนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย